สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 14 สิงหาคม 2566 พาท่านผู้ชมครับ FC แฟนคลับทั้งช่องเดินทางมาที่วัดโพธิ์ชัย นะครับ บ้านท่าช่วง นะครับตำบลทุ่งฝนอำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี นะครับมื้อนี้เพิ่นจะล่ำถวายองค์ปู่ศรีสัตนคราช นะครับผมบรรยากาศยามเช้านะครับผมกับบ่เช้าแล้วครับผมสายมาแล้วนะครับนางล่ำเพิ่นก็กำลังเตรียมตัวนะครับเนาะจะมีมื้อนี้เพิ่นจะร่ำถวายนะครับผม กับพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับเดินทางมารับชมนะครับมาเบิ่งเลขธูปนำกันนะครับว่าเพิ่นจะมีเลขธูปให้บอครับลาวพัฒนาวันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ 14 สิงหาคม 2566 นะครับผมบรรยากาศนะครับเนาะเมื่อคืนกับฝนตกครับ เช้านี้ก็ปล่อยๆนะครับผม นี่ครับเพิ่นก็เดินทางมาหลายนะครับนางล่ำก็กำลัง เตรียมตัว นะครับพุ่นนะครับใส่สุดสวยงาม ครับ เดินทางมาได้เด้อท่านผู้ชมเด้อมาขอพรนะครับขอโชคขอลาภเดินทางมา อุดหนุนผลิตภัณฑ์ชาวบ้านนะครับเนาะนี่ครับ เครื่องจักสาน สวัสดีคุณแม่ทุกท่านครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีคุณแม่สวัสดีครับผม นี่ครับเครื่องจักสานสวยงามนะครับ นี่ครับโอ้ นี่ครับ handmade นะครับเนาะ ทำเอง handmade เปิดป้ายมือแรกป่ะแม่นี่แหละครับ
สวยค่ะน่ะ
เอาท่านผู้ชม
แบบย่างค่ะ
นะครับ นี่ครับ วิสาหกิจกลุ่มจักสานไม้ไผ่นะครับและหวายชุมชนท่าช่วงพี่น้องนะครับสวยงามนะครับเนาะเป็นงาน handmade ฝีมือชาวบ้านเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางมานะครับ ครับสวัสดีครับคุณแม่ <laughs> เป็นผู้จังสีแล้วครับผม ครับ <laughs> สวยงามเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ครับ นี่ครับผม กลุ่มจักสานไม้ไผ่เนาะครับเนาะ
หวายจ้าหวาย
อันนี้เป็นหวาย โอ้ครับนี่แหละครับผม สวยงาม เนาะครับ ตะกร้าหวาย นี่ครับผมอันนี้เป็นหวายด้วยครับเป็นหวาย ติ๊บเขาก็มีโอ้ นี่ครับผม ครับ <laughs> ถือว่ามื้อนี้เพิ่นเปิดป้ายแล้วก็
ขายก็งามแม่นค่ะ
ครับ ติ๊บเขาที่ครับติ๊บเขาก็สวยงาม ติ๊บเขาก็งาม นี่นางล่ำเพิ่นก็มีแต่ผู้งามๆมื้อนี้นะครับผม จังรองามรับโชคนะครับ จังว่า บ่าวเฒ่าไพ่ FC เพิ่นมารับโชคแล้วมื้อนี้ ครับผม นะครับเนาะ นะครับผม องค์ปู่นะครับท่านผู้ชม ครับเพิ่นจะมีพิธี ร่ำถวายนะครับมื้อนี้ก็เพิ่นก็เดินทางกันมาหลาย นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ องค์ปู่นะครับ ครับ พญาศรีสัตนคราชเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะครับบ้านท่าช่วงนะครับ วัดโพชัยเดินทางมาได้อพี่น้องเด้อครับสามารถมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภได้ทุกวันนะครับเพิ่นก็มีบริการ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ มาขอโชคขอลาภมาเบิงครับเครื่องจักสานจากหวายจากไม้ไผ่นะครับมื้อนี้เพิ่นถือว่าเปิดป้าย งานจักสานใหม่นะครับองค์ปู่นะครับผม
เบิ่งมันอย่างนี้พูดหน่ะเหลี่ยม เจ้าสิไปเลี้ยวเบิ่งมัน
เดินทางมากราบไหว้ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม
เอาหาวเดี๋ยว
เดี๋ยวจึงรอได้อท่านผู้ชมเด้อรอครับ
3 โมง
3 โมงกว่านี่แม่
เอ้ยเห็นแม่
นี่ว่าได้เห็นแม่ติ้ม
สวัสดีค่ะแม่เตี้ยมนี่แม่ติ้มคนงาม
ครับ ธรรมดาจะบ่เห็นแม่เพิ่นง่ายๆนี่เพราะว่า แต่ละมื้อแม่เพิ่นต้องไปดูใบ
เอาความจริงมาบอกหลายตัวเว้ยหมู่บ้านนี่ไปผู้มันนอนล่มบุญเด้อ
บ่แม่
ไปเด้อ
ฝันบ่งวดนี้ฝันดีบ่ฝันไปได้ตัวใด
งวดนี้บ่ทันได้ฝัน
ท่านได้ฝันบ่
เอามื้อนี้ล่ะ
สาวมื้อนี้มาแม่ติ้ม
แม่นจ้าเอาน้ำปูเฮานี่แล้วเนาะแม่ติ้มเนาะมื้อนี้เราต้องฝันต้องฝืนดอก
เออ ปูเฮา
เฮาเอานี่ก็แม่นคักแล้ว
แม่นคักแล้วแม่ติ้มเพิ่นว่าท่านผู้ชมนะครับ
แม่นคักแล้วเอานี่ก็ได้
รอ
บ่ได้ยากดอกจ้าอยู่หม้องนี้เพิ่นก็เอาเฮาให้รวย
ให้โชคเนาะเพิ่นให้โชคเนาะแม่เนาะ
บ่ได้ยากดอกจ้าหม้องนี้
ครับ
มันให้ดีปานนี้อย่าว่าแต่แม่ใหญ่ติ้มไปดูใบเลยถั่วเอาความจริงมาเว้าคักเนาะ ตั้งนี่ก็บ่าวเฒ่า
บ่แม่ <laughs> วันนั้นท่านถือใจเพิ่นท่านผู้ชม แม่เพิ่นบ่ค่อยว่างครับท่านผู้ชมเพิ่นยากงาน
อันดูใบก็แม่นอยู่ดอกจ้า อันเพราะว่าฉันรักเป็นคนฮักหมู่
หักมวนบ่แม่
แม่นหมู่ขาขาดบ่ได้
บ่ได้
ฉันเป็นคนฮักหมู่ฮักพวก
ครับผม เอาจังรอชมเพิ่นล่ำเนาะท่านผู้ชมเนาะ หลายจังรอเบิ่งเลขธูปของ หาปูเพิ่นจุดพี่น้องบ่แน่บ่าวเฒ่าอาจจะขอโชคล้วงไห เนาะครับ
แม่น มีล้วงไหอยู่ดอก ฟันไอ้บ่าวเฒ่าล้วงก็ได้ดอก
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะล้วงไห เนาะครับ กลุ่ม <coughs> เอาไปอธิษฐาน ล้วงไหก่อน ล้วงไหก่อน
ลูกบ่จะล่วง
เออ เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะ พาไปล้วงไหท่านผู้ชมขอโชค น้ำปู ล้วงไห นะพี่น้องเนาะเดี๋ยว มาทำบุญน้ำเพิ่นก่อนนะครับเนาะบูชา ดอกไม้ธูปเทียนนะครับผม นี่ครับ ชาวบ้านมาเพิ่นก็นี่ครับมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็จะมีกล่อง ใส่ทำบุญ
ใส่กันไก่ไปว่างเลยนี่นะ
เอานะครับ แต่ว่าเครื่องจักสานนี่ท่านผู้ชมสวยงามอีหลีนะครับเนาะ สวยงามหรูพร้อมครับดูหรูครับทำจากหวายเด้อนี่ทำจากหวาย นะครับ จากชุมชนบ้านท่าช่วงนะครับนี่ครับ ทำจากหวายสวยงามนะครับ
สนใจกุ้งบด
กลุ่มโอท็อปเอานะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าไป ขอโชคล้วงไหก่อนท่านผู้ชมล้วงไหขอลาวพัฒนาก่อนนะครับจังมาเบิง เพิ่นล่ำถวายน้ำแม่ติ่มนี่แม่ติ่มเพิ่นล่ำงาม
เดี๋ยวสิลำงามๆให้เบิ่งดอกจ้าเดี๋ยวสิได้โชค
ๆครับผม
แบ่ง
เอา ไปขอไปล้วงไหก่อนท่านผู้ชม
เห็นกันกับบ่าวเฒ่าพร้อม
ครับสวัสดีครับแม่ <laughs> เอานะครับไปล้วงไหเบิงไหเบิงขอโชคจังเบิงเลขถูกปูอีกที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าล้วงขอลาวพัฒนาวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ 14 สิงหาคม 2566 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ครับนางล่ำเพิ่นก็เตรียม นะครับผมเตรียมของเตรียมนั่นนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ พามาขอโชคนะครับ ขอ ลาวพัฒนาน้ำปูเพิ่นนะครับ3ตัว ตรงๆ2ตัวตรงนะครับวันจันทร์ที่14 สิงหาคม 2566 เดี๋ยวเอาธูป เอาเทียนไปปักก่อนครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาล้วงไห เอา สาธุเด้อปู่เด้อ ขอสามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ ให้ FC แฟนคลับทั้งช่องลาวพัฒนา ครับ
ค่ะ ปู่ ค่ะ
ตัวแรก
8 ค่ะ
นะครับ 8 ครับผม ตัวที่สอง
2 ค่ะ
ครับ ตัวที่สาม
2 เอ้า
822 ท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับ เอาตัวที่สี่
อ่ะ งวดนี้ล้วงสี่ตัวเลย
เอาสี่ตัวพี่น้อง สี่ตัว
1
8221
เอาค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นะครับผม เอาสาธุเด้อครับ เดี๋ยวเพิ่นจะทำพิธีพี่น้องนะครับผม เอาสาธุเด้อปู่เด้อนะครับ 8221 ท่านผู้ชม ลาวพัฒนานะครับ เอาเดี๋ยวจังรอเบิ่งเลขธูปปู่อีกทีหนึ่งนะครับ ลาวพัฒนา 14 สิงหาคม 2566 นะครับ เอาเดี๋ยวนางรำเพิ่นก็จะรำถวายนะครับท่านผู้ชม จังรอนะครับ จังชมต่อ เอาคลิปนี้บ่าวเฒ่าฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะครับ เอาพ้อกันคลิปหน้าครับ ครับ เอาพ้อกันคลิปหน้าท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ